ก็ ที่มาวันนี้ก็อยากมาพูดอะนะ ว่า มันเป็นยังไง อือฮึ ก็ มันที่คลิปเขาออกที่เขาไปส่งอะแหละที่เขาส่งไป ที่มาก็คือ เขาไปโพสต์ในเฟซเขาใช่ถ่ายวิดีโอไปโพสต์ในเฟซเขา แล้วโพสต์ว่า นี่มีชู้ นี่มีชู้ แล้วเขียนด้วยว่า ยกให้ทั้งห้องทั้งเงินจ่ายค่าห้องแล้วหนี้สิน แล้ว ถามเลยเถอะว่าสังคมอ่ะ คนอื่นเขาจะเข้าใจไหม เข้าใจไหมไม่เข้าใจไม่มีใครเข้าใจหรอกว่าเรื่องมันเป็นยังไง แต่พูดซะว่าเราสร้างหนี้ หนี้สร้าง แต่ ไม่เข้าใจว่าสร้างหนี้อะไรอ่ะสร้างหนี้อะไรแล้วทำไมไม่ระบุด้วยว่าหนี้อะไรที่โพสต์อ่ะหนี้อะไรแล้วเป็นเงินเท่าไหร่แล้วเพราะอะไร ถึงได้สร้าง เพราะมันไม่ใช่ความจริงอ่ะ มันไม่ใช่ความจริงอ่ะ เราสร้างหนี้อะไรหรอ สร้างหนี้อะไรหรอ ก็มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่ความจริงชู้นี่คือยังไง ชื่อนี่คบชู้นี่คือยังไง คุณ เอาเริ่มต้นเลยนะ แต่ก่อน เขาอยู่โคราชเนาะ ก็ยอมรับว่าอยู่ด้วยกันคบกันจริง แต่ มันหลายครั้งที่ ทะเลาะกันพูดง่ายๆว่าหลายครั้งที่ทะเลาะกัน แล้วแบบหลายครั้งที่ทน ยอมรับว่า เคยผิด เคยผิดสำหรับ เคยทำผิดกับเขานั่นแหละเคยทำผิดกับคนคนนี้ ยอมรับ แต่คนเรา มันไม่ได้มีแค่ด้านดี เสมอไป คนเรามีทั้งสองด้าน ไม่ใช่ว่า เขาดีไม่ใช่ว่าเราดี ก็คือ มีทั้งดีและไม่ดี แต่คือเพราะอะไรถึงทำอย่างนี้เพราะอะไร คุณต้องการอะไรอ่ะคุณต้องการอะไรถึงไปโพสใน ถึงไปโพสในแบบ ในเฟซคุณอะคุณต้องการอะไร ตอนแรกก็คิดว่าเพื่อความสะใจของเธอนะของคนคนนั้นนะ แต่มันไม่ใช่ มันเกินกว่านั้นอะมันเกินกว่านั้นจริงๆ ไปโพสในแบบ ในไทม์ไลน์เราไม่ได้คิดอะไรก็ช่างเถอะก็ปล่อยแต่นี่แบบ ไปโพสใน YouLike อะแล้วแบบว่า เธอ ดูคนเม้นกี่ล้านคน คนก็เข้าใจผิดกี่ล้านคนแล้วจะให้แบบมานั่งอยู่อย่างนี้มันแบบ มันทำได้เหรอแค่แบบ แค่คิดมันก็ผิด คำว่าชู้ ต้องอยู่ด้วยกันมา ต้อง ต่างคนต่างไม่มีใครอ่ะ ก็คือ อยู่ด้วยกันสองคนแบบไม่มีใครแต่นี่คือเขาไปทำงาน ส่วนตัวนี่อยู่ สารคาม ส่วนตัวเขา อยู่กรุงเทพ ทำงานอยู่บนรถไฟ แล้วเขาก็มี แฟนใหม่แล้ว ทำงานอยู่ที่เดียวกัน อยู่บนรถไฟเหมือนกัน เราไม่เข้าใจว่า ทำเพื่ออะไรนะแต่คือแบบ ที่พูดให้เพื่อนฟังในเฟซ ก่อนที่มันจะมีเรื่องมันคือความจริงทุกอย่าง ก็คือ เขาก็คุยกับคนนั้นจริงๆ เคยกลับมาหากันครั้งหนึ่ง บอกว่า เขาจะไม่คุยแล้วนะกับคนนี้ ก็คือผู้หญิงคนนั้นก็บล็อกเฟซไปแล้ว ก็บล็อกเฟซเขาก็บล็อกเฟซเราไปแล้วแต่ ก็สมัครเฟซใหม่ แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนกันกับ เขา กับผู้หญิงคนนั้น แล้วมันหมายความว่าไงอะทำงานที่เดียวกัน คนเคยเป็นแฟนกัน นอน ก็นอนที่ทำงานด้วยกันแล้วมัน หยุดคุยได้เหรอนี่ ถามว่าพูดว่ามีหลักฐานไหมไม่มีหลักฐานหรอกแต่แค่ผู้หญิงเขาก็ทักมาว่า ไหนบอกว่าเลิกกันแล้ว ลืมเขาไม่ได้เหรอ เราก็เจ็บไงก็เข้าใจว่าหัวอกผู้หญิงอ่ะผู้ชายไปให้ความหวังอ่ะใครจะไม่เจ็บบ้างอ่ะ บอกว่า เธอดีอย่างงู้น เธอดีอย่างนี้นะ แต่ก็มาพูดกับเราว่า เราดีกว่าแล้วก็ไปพูดกับคนนั้นว่า เขาดีกว่าเรา แล้ว ที่พูดน่ะไม่ได้จำเป็นต้องให้ ไม่ได้ว่า จะให้ทุกคนเข้าใจ เราทุกคนนะแต่คือพูดไปตามที่ เป็นมา แล้วก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะไปอยู่บนรถไฟ ก็ ทำงานอยู่สารคาม ทำงานอยู่สารคาม ก็อยู่ไม่ได้เพราะ มาทำงานก็ไปแบบ ก็ไปชิ่งเงินเขาอ่ะไปเอาเงินร้านเน็ตพี่เขาอ่ะ เอาไป แล้วเขาต้องมาแล้วเราต้องมานั่งใช้หนี้อ่ะ แล้วค่อยไปอยู่กรุงเทพอ่ะแล้วหนีไปอยู่กรุงเทพให้เรานั่งใช้หนี้อ่ะ แล้วค่อยติดต่อเรามา เมื่อเราใช้หนี้เขาหมดอ่ะ ติดต่อมาพร้อมกับ มีแฟน เธอรับได้ไหม เขาบอกว่าเขารับได้เขายังไม่มีใครก็ช่วงนั้นไม่มีใครจริงๆเดือนพฤศจิกา อ่ะพฤศจิกาไม่ว่า ธันวาธันวาไม่มีใคร ก็ไม่มีใครจริงๆแต่พอ มา เสร็จก็แบบ ไม่ ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมเลิกอ่ะไม่ยอมเลิกละ ยังแบบสมัครเฟซใหม่แล้วก็แบบทักมาแบบ อยากได้เธอก็เอาไปเราไม่ได้ว่าแต่ไปคุยกันแบบเตรียมกันแบบ ให้โอเคได้ไหมไม่ใช่ว่าผู้ชายบอกว่า เฮ้ยสาบานกับเราสาบานทำเหี้ยอะไร แค่นั้นแหละสาบานทำเพื่อ สาบานว่าเฮ้ยเขาจะมีตัวเองคนเดียวเขาจะไม่ไปเอากับอีนั่น เราเป็นผู้หญิงคนนั้นเราก็คงเสียความรู้สึกอะเนาะว่าเฮ้ย มันมีดีตรงไหน สู้ตัวเองก็